คุณผู้ฟังครับ คุณเคยเดินผ่านซอยแคบๆ ที่ดูเงียบสงัดในยามพลบค่ำไหมครับ ซอยที่มีแต่บ้านเก่าๆ ตึกแถวที่ดูขมุกขมัว แล้วเคยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่จากหน้าต่างบานบน จากมุมมืดๆที่คุณมองไม่เห็นบ้างหรือเปล่าครับ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากคุณพัฒน์ชายวัยกลางคน ผู้ต้องเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่ง กลางซอยแคบๆ ในชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน ในช่วงหน้าร้อนของปีพุทธศักราช 2548 ในยุคที่ธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังเฟื่องฟูอย่างไม่น่าเชื่อ คุณพัฒน์เล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ครอบครัวของเขาและชาวบ้านในละแวกนั้น แทบไม่กล้าเดินผ่านซอยนั้นในยามค่ำคืนอีกเลย แม้กระทั่งในปัจจุบันที่เขายังคงอาศัยอยู่ในชุมชนเดิม ความกลัวที่ฝังลึกนั้นก็ยังคงอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวจากซอยแคบๆแห่งนั้นกำลังจะเปิดเผยความลับอันน่าขนลุกให้คุณได้ฟังแล้ว คุณพัฒน์เล่าให้ผมฟังว่าในช่วงนั้นชีวิตของเขาในวัย 25 ปีเป็นไปอย่างเรียบง่าย เขาเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัวที่ทำธุรกิจขายเครื่องใช้ไฟฟ้า มีร้านเล็กๆตั้งอยู่ในชุมชนเมือง ในซอยแคบๆที่มีตึกแถวเก่าๆปลูกติดกันเป็นแถวยาว ช่วงหน้าร้อนปี 2548 นั้น เป็นยุคทองของธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งครับ ที่ตอนนั้นกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาด มันขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เหมือนลูกค้าแย่งกันซื้อ คุณผู้ฟังที่เคยผ่านยุคนั้นคงจะพอนึกภาพออกนะครับ ร้านค้าในชุมชนคึกคักไปด้วยผู้คน เสียงโทรศัพท์ดังแทบไม่หยุด ลูกค้าต่อคิวรอของจนล้นหน้าร้าน คุณพัฒน์บอกว่าตอนนั้นครอบครัวของเขาทำงานกันหนักมาก แทบไม่มีเวลาหยุดพัก โทรศัพท์ที่บ้านก็ดังทั้งวันทั้งคืน พอวางสายปุ๊บ ไม่ถึง10 นาทีก็ดังขึ้นมาอีก คุณพัฒน์ต้องวิ่งไปรับโทรศัพท์จนขาแข็ง พ่อของเขาถึงขนาดต้องออกไปแย่งชิงโควต้าสินค้าจากดีลเลอร์รายอื่น เพื่อให้มีของพอส่งให้ลูกค้า ทุกคนยุ่งจนหัวหมุนไปหมด แต่ใบหน้าทุกคนก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เพราะรู้ว่านี่คือโอกาสทองที่นานๆจะเข้ามาสักครั้ง เงินทองไหลมาเทมาเป็นกอบเป็นกำ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ สต็อกสินค้าในบ้านเริ่มไม่พอ กล่องเครื่องใช้ไฟฟ้าวางเกลื่อนกลาด จนแทบไม่มีที่เดิน พ่อของคุณพัฒน์จึงตัดสินใจเช่าบ้านหลังหนึ่งในซอยข้างๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านมาก เพื่อใช้เป็นโกดังเก็บของชั่วคราว บ้านหลังนั้นเป็นตึกแถวสองชั้นเก่าๆ เจ้าของคือเจ๊หลิว หญิงจีนโสดวัย50กว่าๆ ที่อาศัยอยู่คนเดียว คุณพัดบรรยายถึงเจ๊หลิวว่า เธอเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ใบหน้าดูเคร่งขรึมอยู่ตลอดเวลา แต่ครอบครัวของคุณพัดก็ค่อนข้างสนิทกับเธออยู่พอสมควร เพราะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ซอยเดียวกันมานาน ทุกเช้า พ่อของคุณพัดจะพาลูกน้องสองสามคนเดินไปที่บ้านเจ๊หลิว เพื่อขนสินค้าจากโกดังไปติดตั้งให้ลูกค้า บางวันคุณพัดก็เดินตามไปช่วยยกของ เขาบอกว่าทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปในบ้านเจ๊หลิว จะรู้สึกได้ถึงความเงียบที่ผิดธรรมชาติ มันเป็นความเงียบที่รู้สึกอึดอัดและกดดันเป็นอย่างมาก อากาศภายในบ้านดูเย็นกว่าภายนอก ห้องรับแขกชั้นล่างมีเพียงโต๊ะไม้เก่าๆ กับพัดลมตัวหนึ่ง และมีกลิ่นอับๆลอยมาเบาๆ เหมือนบ้านหลังนี้ไม่ได้ถูกเปิดหน้าต่างระบายอากาศมานานหลายวัน ช่วงแรกๆครับ เจ๊หลิวก็ยังออกมาทักทาย พูดคุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่พอผ่านไปสักพัก เธอก็เริ่มหายหน้าไป ไม่ออกมาคุยกับใคร ไม่ไปตลาดตอนเช้าเหมือนที่เคยเป็น คุณพัดเคยถามพ่อว่า เจ๊หลิวไปไหนครับ ไม่เห็นมาก็ตั้งหลายวันแล้ว พ่อเขาก็ส่ายหัว บอกว่า คงไปธุระละมั้ง คนจีนน่ะ บางทีก็ชอบอยู่เงียบๆเป็นปกติ คุณพัดก็ไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น เพราะเห็นว่าเจ๊หลิวเองก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว แต่แล้ววันหนึ่งครับ ทุกอย่างก็เริ่มแปลกไปอย่างน่าสะพรึงกลัว คุณพัดเล่าว่า ตอนนั้นเป็นเช้าต้นเดือนพฤษภาคม อากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ พ่อของคุณพัดพาลูกน้องไปที่บ้านเจ๊หลิวตามปกติ เมื่อไขกุญแจและเปิดประตูบ้านออก มันมีกลิ่นเน่าเหม็นที่รุนแรงจนแทบสำลักโชยออกมา คุณพัดที่ยืนอยู่หน้าประตูถึงกับผงะถอยหลังไปก้าวหนึ่ง กลิ่นมันแรงมากครับ คล้ายกลิ่นอะไรบางอย่างเน่าเปื่อย ผสมกับกลิ่นคาวๆที่ชวนคลื่นไส้ คุณพัดหันไปมองหน้าคุณพ่อ แล้วถามด้วยความไม่แน่ใจว่า มันกลิ่นปลาร้าหรือเปล่าครับพ่อ พ่อของคุณพัดเองก็ขมวดคิ้ว สีหน้าเปลี่ยนไป แล้วบอกว่าไม่ใช่หรอก เจ๊หลิวเป็นคนจีน จะมีปลาร้าได้ยังไง ทุกคนหัวเราะออกมาเพื่อคลายบรรยากาศที่ตึงเครียด แต่คุณพัดก็ยังรู้สึกว่าใจมันหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม พ่อของคุณพัดกลั้นใจพาลูกน้องเดินเข้าไปในบ้าน กลิ่นเหม็นเน่ายิ่งรุนแรงขึ้น รุนแรงจนแสบจมูก แสบไปถึงในลำคอ คุณพัดทนไม่ไหว ต้องขอยืนรออยู่ข้างนอกบ้าน พ่อของคุณพัดตะโกนสั่งให้พี่สัญชัยและพีทลูกน้องสองคน ขึ้นไปดูชั้นสองที่เจ๊หลิวอาศัยอยู่ คุณพัดก็มองตามไป เห็นพีทเดินขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆ แบบไม่เต็มใจนัก พอถึงบันไดขั้นสุดท้ายก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ชั้นสอง พีทก็ร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีด แล้ววิ่งหน้าตาตื่นลงมาอย่างไม่คิดชีวิต ตะโกนเสียงดังลั่นซอยว่า ช่วยด้วย มีคนตาย มีคนตายอยู่ข้างบน หัวใจของคุณพัดหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม เขาชาไปทั้งตัว พ่อคุณพัดก็สีหน้าซีด รีบวิ่งขึ้นบันไดไปทันที พี่สัญชัยตามไปติดๆ ส่วนคุณพัดยืนนิ่งอยู่กับที่ ขาของเขาเหมือนถูกตอกตรึงไว้กับพื้น ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากหน้าอก ไม่กล้าที่จะขยับไปไหน ไม่กล้าที่จะขึ้นไปดูด้วยตาตัวเอง ไม่นานนัก พ่อของคุณพัดก็เดินลงมา แววตาเต็มไปด้วยความตกใจและความเศร้า ท่านพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า เจ๊หลิวตายแล้วลูก ด้วยความกลัวที่ปนกับความอยากรู้และความเสียใจ คุณพัดเดินขึ้นบันไดตามพ่อขึ้นไปดู และสิ่งที่เขาเห็นบนบันไดชั้นสองนั้น มันติดตาตรึงใจเขามาจนถึงทุกวันนี้ ร่างของเจ๊หลิวนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงช่องบันไดระหว่างชั้นสองกับประตูห้องของเธอ ร่างกายดำคล้ำ พองอืด อยู่ในสภาพเน่าเปื่อยที่น่าสยดสยอง กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนแทบต้องเอามือปิดจมูกตลอดเวลา คุณพัดบอกว่า ตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนโลกหมุน เวลาทุกอย่างนั้นนิ่งไปชั่วขณะ ทุกคนยืนนิ่ง มองเห็นร่างไร้วิญญาณของเจ๊หลิว ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย พี่สัญชัยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และก็รีบวิ่งออกมาทันที ท่าทางเหมือนจะอาเจียน แล้วก็ตะโกนเสียงดังว่า ต้องเรียกตำรวจแล้ว ต้องรีบโทรแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาเก็บร่างของเจ๊หลิวไป หมอชันสูตรศพบอกว่าเธอเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน สาเหตุน่าจะเป็นเพราะอาการหัวใจวายเฉียบพลัน เพราะเจ๊หลิวเองก็มีโรคหัวใจอยู่ก่อนแล้ว คุณพัดและครอบครัวก็รู้สึกเสียใจกับการจากไปอย่างกะทันหันของเจ๊หลิว แต่ก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยที่รู้ถึงสาเหตุของการตาย เรื่องราวการเสียชีวิตของเจ๊หลิวแพร่สะพัดไปทั่วชุมชนอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านเริ่มซุบซิบถึงบ้านเก่าๆหลังนั้น บางคนบอกว่าเธอคงเครียดอะไรสักอย่าง บางคนบอกว่าโรคหัวใจกำเริบเพราะอยู่คนเดียว แต่พี่สาวของเจ๊หลิวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด กลับไม่เชื่อสาเหตุการตายนั้นเลย เธอร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าเจ๊หลิวของฉันแข็งแรงดี ไม่น่าตายง่ายๆแบบนี้ ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ คุณพัดเล่าว่า ตอนนั้นพี่สาวของเจ๊หลิวดูเหมือนจะสงสัยว่ามีการฆาตกรรมซ่อนอยู่ แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ไปในทางนั้นได้เลย หลังจากเหตุการณ์นั้นครับ ชุมชนก็เริ่มมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านเจ๊หลิวมากขึ้น คุณพัดได้ยินลุงสมหมาย ชายสติไม่ดีที่มักจะนั่งๆนอนๆอยู่หน้าปากซอย พูดอะไรแปลกๆ ลุงสมหมายมักจะไปนั่งสับประงก หรือบางคืนก็นอนหลับๆตื่นๆอยู่หน้าบ้านเจ๊หลิว แล้วก็บ่นพึมพำออกมาคนเดียวว่า โอ๊ย นอนไม่หลับเลยโว้ย ยุงก็เยอะ ไอ้พวกผีก็กวนทั้งคืน เคาะไปเคาะมาอยู่ได้ ตอนแรกคุณพัดได้ยินก็หัวเราะ คิดว่าลุงแกคงเพ้อเจ้อไปตามประสาคนสติไม่สมประกอบ แต่คำว่าผีก็กวนทั้งคืน มันกลับติดหูของเขาอย่างน่าขนลุก คุณพัดเริ่มรู้สึกไม่ดีทุกครั้งที่ต้องเดินผ่านบ้านเจ๊หลิว โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเดินไปขนของ ใจมันรู้สึกโหวงเหวงอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติอยู่ในบ้านหลังนั้น สิ่งที่มองไม่เห็น แต่ก็รับรู้ถึงการมีอยู่ได้ พี่สาวของเจ๊หลิวได้ยินเรื่องที่ลุงสมหมายบ่นถึงผีสางก็ยิ่งไม่สบายใจ เธอจึงไปปรึกษาพระที่วัดใกล้ๆ พระท่านก็ทักทันทีว่า วิญญาณของโยมเจ๊หลิวนั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนั้นไปไหนไม่ได้ ต้องทำบุญให้เขาเพื่อปลดปล่อยเขาไป พี่สาวเจ๊หลิวจึงตัดสินใจจัดงานทำบุญใหญ่ที่บ้านเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ๊หลิว วันนั้นคุณพัดและครอบครัวก็ไปช่วยจัดงานที่บ้านเจ๊หลิว เห็นพระมาสวดมนต์ มีโต๊ะถวายของ ชาวบ้านในชุมชนมาร่วมงานกันเยอะมาก ทุกคนหวังว่าการทำบุญครั้งนี้จะช่วยทำให้ทุกอย่างสงบลง คุณพัดเล่าอีกว่าในช่วงที่พระกำลังสวดมนต์นั้น เขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่ผิดปกติ อากาศรอบๆตัวนั้นเย็นลงอย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่วันนั้นอากาศก็ร้อนจัด กลิ่นอับ กลิ่นเหม็นเน่าที่เคยรุนแรงในบ้าน เหมือนจะจางลงหายไปบ้าง แต่ความรู้สึกที่ไม่สบายใจ ความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนั้น มันยังคงอยู่ ไม่ได้หายไปไหนเลย หลังจากการทำบุญใหญ่ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับสู่สภาวะปกติได้ชั่วคราว แต่ว่าไม่นานนัก คุณพัดก็เริ่มได้ยินชาวบ้านพูดถึงเสียงแปลกๆ ที่มาจากบ้านเจ๊หลิวอีกครั้ง ในยามค่ำคืน บางคนได้ยินเสียงเหมือนของตกพื้นดังก๊อกก๊อกมาจากชั้นสอง บางคนก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดเก่าๆในความมืด คุณพัดเองก็เคยเดินผ่านบ้านหลังนั้นตอนประมาณ3 ทุ่ม ได้ยินเสียงเหล็กเก่าๆดังแกล้ง เหมือนอะไรบางอย่างถูกกระแทกอย่างแรงจากในบ้าน คุณพัดรีบเดินหนีให้เร็วที่สุด ไม่กล้ามองเข้าไปในบ้านเลย เขาเล่าว่าตอนนั้นเขารู้สึกได้ชัดเจนว่ามีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่จากหน้าต่างชั้นสอง จากหน้าต่างห้องที่เจ๊หลิวเคยอยู่ แต่เขาไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นไปสบตา ได้แต่ก้มหน้าเดินเร็วๆ ผ่านบ้านหลังนั้นไปให้ไวที่สุด เวลาผ่านไปหลายเดือน บ้านเจ๊หลิวถูกประกาศขาย และในที่สุดก็มีครอบครัวใหม่ที่มาจากต่างจังหวัดมาซื้อไป ครอบครัวนี้ตั้งใจจะมาเปิดร้านขายข้าวแกงในชั้นล่างของตึก คุณพัดดีใจ คิดว่าบ้านหลังนี้จะได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และคงจะไม่มีเรื่องน่ากลัวอะไรแล้ว แต่แล้วในคืนแรกที่ร้านข้าวแกงเปิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันและน่าสลดใจก็เกิดขึ้น วันนั้นเกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่บ้านหลังนั้นตอนประมาณ3 ทุ่ม คุณพัดตื่นมาเห็นแสงไฟลุกท่วมบ้าน ชาวบ้านวิ่งมาช่วยกันดับไฟ แต่ไฟนั้นลุกลามเร็วมาก ในความโกลาหลนั้น คุณพัดได้ยินเสียงร้องไห้ฟูมฟายของแม่ของครอบครัวใหม่ เธอกรีดร้องสุดเสียงว่า ลูกฉันยังติดอยู่ในบ้าน หัวใจของคุณพัดหล่นวูบ เมื่อรู้ว่าเด็กชาย8 ขวบ ลูกชายของครอบครัวนั้นยังคงติดอยู่ในบ้านที่กำลังลุกไหม้ สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ฟัง เด็กชายเคราะห์ร้ายก็เสียชีวิตจากควันพิษ และเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ตำแหน่งที่พบศพของเด็กชาย ก็คือตรงบริเวณบันไดชั้น2 จุดเดียวกับที่ร่างของเจ๊หลิวถูกพบเมื่อหลายเดือนก่อน คุณพัดเล่าว่าตอนที่ได้ยินเรื่องนี้ เขาก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว หลังเหตุการณ์ไฟไหม้และเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้น ครอบครัวใหม่นี้ก็ย้ายออกไปทันที คุณพัดได้ยินว่าพวกเขากลัวบ้านหลังนี้มาก เพราะก่อนเกิดเหตุ พวกเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาในบ้านตอนกลางคืน และก็เห็นเงาคนยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองหลายครั้ง จากนั้นมาบ้านเจ๊หลิวก็ถูกธนาคารยึด และติดป้ายประกาศขายทอดตลาด แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ครับคุณผู้ฟัง ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาซื้อบ้านหลังนี้อีกเลย คุณพัดบอกว่าในยามค่ำคืน โดยเฉพาะตอนดึกสงัด ชาวบ้านที่เดินผ่านซอยนั้นก็จะได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงร้องไห้ที่โหยหวน ดังมาจากบ้านที่มืดมิด และบางคนเองก็ยังเห็นเงาคนยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสอง คุณพัดเคยลองมองไปตอนตีสอง ก็เห็นแสงไฟริบหรี่ในบ้านหลังนั้น แต่ก็ไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าไปใกล้ และเรื่องแปลกๆก็ไม่ได้จบแค่บ้านเจ๊หลิวเท่านั้นครับ คุณพัดยังได้ยินชาวบ้านพูดถึงบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านเจ๊หลิว ซึ่งเคยเป็นร้านอาหารของสามีภรรยาชาวจีนคู่หนึ่ง สามีของเธอก็ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตบนถนนใหญ่เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว หลังจากนั้น ชาวบ้านก็เริ่มเห็นเงาผู้ชายเดินไปมาในซอยตอนดึกๆ เหมือนกำลังตามหาอะไรบางอย่าง คุณพัดเองก็เคยเจอเงาผู้ชายคนนั้นตอนประมาณตีหนึ่ง เขาเห็นเงาดำๆเดินผ่านหน้าบ้านเจหลิวไปอย่างรวดเร็ว แล้วหายเข้าไปในเงามืดของซอยนั้น คุณพัดบอกว่าตอนนั้นเองเขาก็วิ่งกลับบ้านทันที ซอยแคบๆแห่งนั้นเลยกลายเป็นที่เล่าขานกันในหมู่บ้าน จนบางคนเรียกกันว่าซอยผีดุ คุณพัดและครอบครัวก็ยังอาศัยอยู่ในชุมชนเดิม แต่ทุกวันนี้เขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงการเดินผ่านซอยนั้นในยามค่ำคืน บางคืนเองคุณพัดก็ยังคงได้ยินเสียงร้องไห้ลอยมาในสายลมจากบ้านเจ๊หลิว เขาเองก็ไปทำบุญที่วัดอยู่เสมอ และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ๊หลิว และเด็กชายตัวเล็กๆ ที่ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าเวทนาที่นั่น เขาขอให้ดวงวิญญาณของพวกเขาสงบสุข ไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่ในใจลึกๆของคุณพัดแล้ว เขาก็ยังคงสงสัยอยู่เสมอว่าทำไมบ้านหลังนั้นถึงมีเรื่องน่ากลัววนเวียนไม่จบสิ้น ทำไมต้องเป็นซอยนี้ ที่ดูธรรมดาในยามกลางวัน แต่กลับซ่อนความลับอันน่าขนลุกเอาไว้มากมายในยามค่ำคืน คุณผู้ฟังล่ะครับ ถ้าคุณต้องเดินผ่านซอยแบบนี้ ผ่านบ้านที่มีเรื่องราวสยดสยองแบบนี้ในตอนดึกๆ ท่ามกลางความเงียบและความมืดมิด คุณจะทำยังไง คุณจะกล้ามองขึ้นไปที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านหลังนั้นไหม หรือจะรีบเดินหนี ไม่เหลียวหลังกลับไปมองเลย และนั่นก็คือเรื่องราวจากบ้านเช่ากลางซอย เรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้ง สถานที่ธรรมดาธรรมดาที่เรามองข้ามไป อาจจะซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ รอคอยเวลาที่จะเปิดเผยตัวเองในยามที่เราไม่ทันระวัง ความตายที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน อาจจะทิ้งร่องรอย หรือแม้กระทั่งวิญญาณเอาไว้ในที่แห่งนั้น ติดตรึงอยู่กับสถานที่ และสร้างโศกนาฏกรรมซ้ำรอย ถ้าคุณมีเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับบ้านเช่า ตึกเก่า หรือซอยเปลี่ยวๆที่อยากจะแบ่งปัน มาเล่าให้ฟังในช่อง ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมพร้อมจะรับฟัง และก็นำมาถ่ายทอดต่อให้คุณผู้ฟังท่านอื่นได้ขนลุกไปด้วยกัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสยองขวัญที่ทำให้คุณนอนไม่หลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องผี เรื่องหลอน ที่จะทำให้คุณหลอนในคืนถัดไป ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่คุณไม่ได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกห้องของคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และเจอกันใหม่ในเรื่องหน้า สวัสดีครับ